ท่านนะ วันนี้ผม Thunder Duck Gaming จะมาเล่นเกม Speed Drifter นั่นเอง อยู่กับเพื่อนผมปุนไงปุนอีก
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ใช่ คลิปที่แล้ว มินิเกม อีปิงมินิเกมเล่นกับปุนนะที่ปุนจะลอง1-1กับปุนนะ ก็ ผมก็รู้ปุนเล่นเก่งกว่าผมมากเลยนะ แล้ว ปุนก็เลยจะต่อให้ผม10 วินะ โอเค เสียงสุดแล้วนะ โอเค
30 วิ30 วิ
30 วิเหรอ เออ ขอบคุณ
เออ
โอเค เดี๋ยวผมแฟชั่น67เหรอ ไม่รู้แฟชั่นเท่าไหร่ เป็น เลย
เปิดไฟดิ
เปิดไฟ
เปิดไฟหน้ารถ
ได้ เพลงไปนิดนึง นี่ ไม่ได้เสียงเอฟเฟกต์อะ ปิดเพลงก่อน
15 วิแล้ว
เอ้ยแป๊บหนึ่งเอ้ยตก5 วิเนาะ20 วิละ ไป ดูกันสิว่า ไปดูกันสิว่าปุญจะไล่ตามผมไหม25
15 วิแล้ว
26เดี๋ยวได้จะครึ่งแลบละ30ละคุณมายัง
มาแล้ว
โอเค ผมใช้รถแคทเอปุญใช้รถแคทอะไร
มอไซค์
เอามาใส่ ผมไม่ค่อยเล่นเก่งนะ สำหรับใครที่ดูแล้วอึดอัดว่าทำไมไอ้นี่เล่นไม่เป็นก็
ถ้าเขาแพ้นี่อายนี่
เออ ใช่ เพราะบุญเล่นเก่งกว่าผมมากนะ เมื่อ ว่ามันรีบรอสิ้นชัยดีกว่า จริงมันแลบแรกเอง ไปเลย ไอ้เดี๋ยว มันเลยมาแค่มันเลยอ่ะ
โอ้
เอ้า
ถึงแลบหนึ่งยัง
แลบหนึ่งแล้วเมื่อกี้แล้วก็ไปทาง โอเค
นานยัง
มาละ
นานยังแลบหนึ่งนานยัง
แลบหนึ่งประมาณ10 กว่าวิ20 วิแล้ว
หายไปไหน
ฮะ
อ๋อเจอแล้ว
โอ้โหเอ้าเจอเหรอ เออใช่แบบนี้มันสั้นนี่นะ มานี่ มา ไป
อยู่ด้านหน้า
โอเค
แข่งเขา นี่ไงเนี่ยอยู่ด้านหลัง
โอ้โห โอ้โหปุนมาอย่างนี้เหรอโอ้โหโหดเกิน อุตส่าห์ต่อให้ตั้ง
โอ๊ย ก็รัวๆเลย
โอ้โห นี่สเต็ปการลากในโตยังไม่
โอ๊ะ
อ่อนนั่นไม่บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ได้ที่สองอ่ะ มันได้ที่หนึ่ง โอเค โอเค กลับมากันอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ใช่วันนี้ดิตอนนี้ ผมได้แข่งกับปุนอีกรอบนะรอบนี้ปุนใช้แบบที่ปุนถนัดดากอนเกตนะ โอเคมาเริ่มเลย
ไม่ใช่แมปถนัดแต่เป็นแมปเล่นไป
มา เราไม่
ไปรถคันนี้
คันนี้เหรอรู้ชื่ออะไรนะคาเคียนเหรอ
ไม่
รถเราคิดเอง
ลืมชื่อแล้ว
ลูก ใครวะสิงสนามแข่ง MT ใครแฟชั่น57เอง
ตั้งความชำนาญเท่าไหร่
ไม่ดูสิไม่ได้ดูเลยไม่ค่อยเล่นแบบนี้
อะไร
ค่อยเล่นแบบนี้ครั้งเดียวนี่ครั้งที่สอง
ก็ขนาดเขา
เปิดไฟล่ารถ
อันนี้เขาเอารถที่เขาไม่ถนัดที่สุด
ไปรถสีชมพูหวานเวล แต่ไม่ก็ได้เทคมาโอ้ยเพลงดีลิขสิทธิ์ไม่ลองดีกว่า
เฮ้ย 10 วินะ15ดีกว่า
25 วินักกิ้ว
15แล้ว
ไอ้หีมันชนมันชนมันชนบ้ามันชน มันตามมาทันแน่ ฉันดูไม่ดีสแนปด้วยว่ะ
โอ้ชนกระถางต้นไม้
ดับเบิลบูทเดี๋ยวไม่ได้
ฮัลโหลอะไร ไป ไป
เดี๋ยวเอาปุ่ม
โอ้ ฟังยังไง
ปุ่มพูดกับพี่เหรอ ไอ้ตก
เออฮะ
โอ้โหปุ่นตามมาละ บุญอย่าขึ้นทางลัดนะขอร้อง
ใช้ภาษาต่างด้าวฟัง
โอ้โหไม่นะบุญขึ้นทางลัด โอ้โหบุญนำแล้วครับ อ๋อแน่นอน
เดี๋ยวจะเข้าเส้นชัยคนเดียวให้ดู
ไม่เอาอย่า อ่อนค่อยเด็กตาดำๆด้วย ไอ้ เนยบอกเนยไม่ค่อยเล่นแบบนี้อ่อนสีเนอะเนอะเนอะ รับคันแล้วเรา
มิดลำนะ
มิดลำแล้ว มิดลำแล้ว แล้วก็ไม่หาเจอบนไกลขานั้นนี่ ไอ้ไม่มันหยุดอ่ะ
ทำคลิปต่อรัวๆเลยเปล่า
ก็ดี
อะไร ฮะ
ไอ้ตก
เออไปก่อนเลย
นี่เลย พูดกับพี่เหรอ
อ๋อ อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเราอยู่ หน้าแลบสอง
เราอยู่ตรงทางลัดอะที่ว่ามันให้ขึ้นอะ
คือหน้าแลบสอง หน้าแลบสอง
หายไปไหนอะ
หน้าแลบสอง
อยู่หน้าแลบสอง
ใช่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 หน้าแลบสอง ตก
อยากนักรอบอะ
นอกรอบคืออะไร
มันอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่า
เริ่มมาแล้ว วนด้วยดิฟหน้าเส้นชัยร้อยหน่อย
เอาเข้าไปแล้ว
โอ้อยู่ตั้งไกลอ่ะ
เล่นลิตตี้ไม้ด้วย
โอ้อยู่ตั้งไกลอ่ะ โอ้ บอกความจริงก็เลยอยู่หน้าเส้นชัย <laughs> กูรู้ว่าปุณจะเชื่ออยู่หน้าเส้นชัยหรืออยู่หน้าเส้นชัย มันชนะอีกมันชนะอีกแล้วอ่ะ โอเค
บอกแล้วไงว่าจะให้เข้าแบบไม่ฉันเข้ามา
มาอีกแล้วนะครับเป็นกำไมละ เล่นแรนดอมนะ
กี่นาทีแล้ว กี่นาทีแล้ว
7โอเคปุ่นมาเลย
ได้ยินเสียงคัดช้าเปล่า
ไม่ เร็ว มาเลยปุ่น เร็ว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 อีก3 นาทีโอ้โหยแมปชนะไม่ถนัดเลยฮะ
โอ้เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้อ่ะ
ซา ไม่ใช่ <laughs> ซาคุ PSD นี่ใคร
แอนเอ้ยบริ แอน
หืม
ด่านนี้ความชำนาญสันเท่าไหร่
ไม่ดูอ่ะ
เขา262
หืม อ่อนให้หน่อยเหมือนเดิม
เอาเรื่องเก็บรถ
30 วิ
ได้ยินเสียงคัดชายยัง
ไม่ต้องเปิดทัชชา พ่อเราไม่ให้ดูทัชชา เอาหนูบอกให้อ่อนนี่30 วิไง
ไม่พี่เขาเปิดคัดชา
เอาเหรอ มาแล้ว
ขอเล่นแบบถอยหลัง
ไอ้ ปุ่นอยู่ไหนเนี่ย
ขอเล่นแบบถอยหลังอยู่ไกลอ่ะ เล่นแบบถอยหลัง
เราอยู่ตรงสะพาน
สะพานเหรอไกลอ่ะ
ก็ปุ่นเล่นแบบ
เขาอยู่ตรงแรกเริ่ม
เอ้าจริงเหรอ
ตรงที่มันสูงๆอ่ะชันอ่ะ
อ๋อ ปุ่นจะหลอกเราเหมือนที่เราหลอกปุ่นหรือเปล่า
เอ้าซันหลอกเขาดิ
เออใช่ไงทีแรก
หลอกว่า
เดี๋ยวก็อยู่หน้าหลับสองอ่ะเหมือนที่แล้วอ่ะ
ไอ้ที่จริงอยู่ไหน
ที่ยิงอยู่เกือบถึงเส้นชัยละโอ้เราเห็นปุ่นละปุ่นไม่ เห็นปุ่นละตอนนี้เราอยู่หลับสองละ
เอ้าไม่เขาอยู่อันดับ
ตอนนี้
ไอ้พวกเด็กเขาอยู่อันดับสอง
ตอนนี้อยู่หลับสอง
อันดับหนึ่งยัง
ฮะ
อันดับหนึ่งยัง
เราหลับสองแล้ว
เอ้ยพวกเด็กอันดับสองยัง
<laughs> เออเราหลับสองแล้วอึ๊บ นี่ในตัว
เขาอันดับสองแล้วอยู่ไหนแล้วเอาความเป็นจริง
ตอนนี้อยู่ตรงปั้นร้อยถึงก่อนสะพานสีแดงใหญ่ๆอ่ะยาวอ่ะ บน
ไหนไม่เห็นเลย
เหรอเอ้าแม่อยู่ตรงนั้นจริงนะ ไม่สะพานที่มันยาวเลยโอ้โหเห็นปุระเห็นปุระ
อ๋อ
ตอนรีบต้องรีบอัดในโต๊ะ โอ้ย เมื่อกี้มันติดทางลัด อือหือ เฮ้ย ต้องให้ได้ต้องให้ได้เอ้ยเอ้ยไอ้ นิดเดียวเองนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง โอเค วันนี้เอาแค่นี้นะครับ ถ้าวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มโดเมน dislike นะครับ สวัสดีวันนี้เจอกันนะครับบาย
ต่อเปล่า